คือยำอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่เมนูคือ ยี่สิบ บาท แพงสุดก็แค่ร้อยบาท ความที่ว่าเราทำทุกอย่างเองไง กุ้งหอยปูปลาเราไม่ได้จ้างแกะเราแกะเอง เราจะรู้ตัวไหนสดไม่สดคือเราคัดออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ จากร้านแสนแซ่บหมูปลาร้าค่ะ อยู่ที่ราชบุรีค่ะ ก่อนที่จะมาทำร้านนะคะ ก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก อยู่บ้านเฉยๆ แต่ความว่างของแม่บ้านนะคะคือรักในการทำอาหาร ก็คือชอบทำน้ำพริกทำหมูแดดเดียว แล้วก็เราก็ขายตามเพจ pre-order วันหนึ่งกิโล ลูกค้าคนไหนเราก็ส่งไล่ส่งเอง คิดเองเคี่ยวเองกว่าจะได้น้ำปลาร้านี่คือห้าชั่วโมงแล้วก็รอตกตะกอนอีกนะพี่คือทำเองสูตรของเราเลยคิดสูตรนานไหมต้องบอกว่า ห้าถึงหก เดือนหลังจากทำน้ำพริกเราก็อยากจะขายอะไรที่เกี่ยวกับปลาร้าทุกอย่างก็คือเหมือนอาหารอีสานเราก็เลยเอาว่าความที่แฟนชอบหมูย่างตอนนั้นหมูปลาร้ามันดังเนาะเอ้ยงั้นเราทำแจ่วปลาร้าเอาน้ำปลาร้าเราเนี่ยไปทำแจ่วปลาร้าเปิด pre-order เลยวันหนึ่งสิบชุดยี่สิบชุดในเมืองเราส่งเองลูกค้าติดใจบวกกับ Delivery เพิ่งเข้ามาก็เลยลงขายขายหมูปลาร้าอย่างเดียวเลยค่ะคือติดชาร์ตของ Foodpanda ขึ้นเป็นร้านเด็ดประจำจังหวัด เราลองทำดูแค่สี่ห้าโต๊ะนะตอนนั้นคือขายแค่หมูปลาร้ากับส้มตำสี่ห้าโต๊ะผลตอบรับดีมากก็ขายอาหารอีสานทั่วไปเหมือนร้านอื่นๆแต่คือมันเด็ดตรงที่น้ำปลาร้าวันแรกห้าโต๊ะห้าโต๊ะก็ไม่พอลูกค้าจองคิวยาวมากนี่แค่ขายหมูปลาร้านะ ลูกค้าถามถึงตรงที่ว่าน้ำปลาร้าพี่อร่อยมากนะแล้วทำไมพี่ไม่มียำเราก็เลยว่าเฮ้ยทำยำเหรอเจ็ดสิบแปดสิบแล้วลูกค้าจะต้องกินคือแบบได้กินแค่อย่างละหน่อยอ่ะเออเราก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นเราทำยำยี่สิบบาทดีกว่า ในราคาถูกซึ่งมีแต่คนคัดค้านพ่อแม่คัดค้านแน่นอนว่าแล้วทำแล้วจะไปได้อะไรกว่าจะได้นอนกว่าจะต้องแบบไปซื้อของกว่าต้องมาเตรียมวัตถุดิบเราอยากให้ครอบครัวหนึ่งอะค่ะมาทานก็คือจะต้องมีครบทุกอย่างเด็กกินได้ผู้ใหญ่พ่อแม่คนแก่ปู่ย่าตายายคือมาทานคือร้านเราจบเลยจนมาเมื่อวานนับบิลนะคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าจานอะ หมูเราเริ่มต้นจากถ้าลูกค้าอยากสั่งเป็นไม้ก็ได้ไม้ละสิบบาทแต่ถ้าเป็นเซตคือลูกค้าจะได้ทั้งแจ่วทั้งผักครบเลยครบเซตได้ข้าวเหนียวด้วยก็เซตละร้อยก็จะมีเซตตั้งแต่ S M L X L คือยำอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่เมนูคือยี่สิบบาทแพงสุดก็แค่ร้อยบาทปูม้าแซลมอนกุ้งคอหมูย่างแล้วก็จะมีปลาหมึกไข่แดงเค็ม เปิด สิบเอ็ดโมงค่ะถึง สองทุ่มหยุดทุกวันอังคารค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ แปด สอง แปด เก้า เก้า ร้านอยู่เยื้องๆกับแมคโครตรงแยกไฟแดงเจดีย์หักฝั่งเดียวกับสมายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ทุกวันนี้ยอมรับว่าได้นอนวันละสี่ชั่วโมงเหนื่อยไหมเหนื่อยมากกระแสตอบรับดีเกินคาดคือไม่ได้ตั้งตัวความที่ว่าเราทำทุกอย่างเองไงการใส่ใจในวัตถุดิบตลาดยังจ่ายเองเลยกุ้งหอยปูปลาเราไม่ได้จ้างแกะเราแกะเองเราจะรู้ตัวไหนสดไม่สดคือเราคัดออกตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือยำยี่สิบบาทไม่ใช่ว่ามันถูกแล้วมันจะไม่ดีแต่สำหรับเรายำยี่สิบบาทคุณภาพเราคัดให้ลูกค้า